เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนพี่น้อง เป็นจังได เนาะสบายดีบ่ครับผมเนาะ หลังจากเลขออก 907 ล่าง 99 ครับ เนาะ ผู้ใดมีโชคมีหมานแน่ เนาะมื้อนี้แอดมินสิมา สรุปให้ครับผมเนาะ ที่ทางช่องไปถ่ายทำมาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากันพอสมควรอยู่เด้อพี่น้องเนาะ มีผู้ใดแน่ เนาะสำนักใดเขาแน่แต่แอดมินสิมาสรุปให้ครับผมเนาะรอติดตาม รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่อง เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง อาจารย์ใดเพิ่นเขาแน่ เจ้าใดเพิ่นเขาในสำนักใดเขาแน่ ไปรับชมรับฟังนำกันครับ ครับผม เลขล่างครับผมเลขท้ายสองตัว
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อ่า หาหมุนแล้ว
อย่ากระพริบตาเด็ดขาดพี่น้องเนาะ
เออ
ห้ามกระพริบตาครับ
อืม
เลขล่างสองตัว พร้อมแล้ว
อืม
คุณพร้อมหรือยัง
อืม
พี่น้อง
คุณพร้อมไปดิ
<laughs> คุณพร้อมหรือยัง
รางวัลเลขท้าย2 ตัว
มาลุ้นไปนำกันพี่น้อง
งวดวันที่ 1 เมษายน 2566 เลขที่ออก 9 9
ฮะ
99
9
92ตัวมันเป็น 99
99
อีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย2 ตัว
ปาด
ให้
เก้า
1
92
ให้ 92
เมษายน 2566เลขที่ออก
เลขเป่าอีหลีเพิ่นปูว่า
9 9
ปา
66น่ะเอาอยู่ว่าจะเอา99แล้วเว้าแล้วลืมเลย
ด
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัล
99
ปูบอกว่าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เลขท้าย 3 ตัว และรางวัลเลขท้าย2 ตัวออกไปครบ
อืม
โอ้ย 99พี่น้อง
แล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1 ค่ะ
อืม รถคันนั้นก็ 88 ออก 99 มันว่าคือเตี้ยมลงเตี้ยม
เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาท
ไปเขียนไว้ก่อนนะว่าเลข 9
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1 มี2
อันมอไซค์แม่บือบือแม่
<laughs>
มันว่ามันขึ้นมันลงแม่
92มื้อเช้านี่ 92 ออก 99 พี่น้อง
โอ้ ยมันมาสองตัว
ก็ดีใจได้ว่า9แล้วก็ว่า2เห็นบ่ก็เว้านั่น
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
แต่เต้
99 โอ้
เอารางวัลที่หนึ่งครับผมเนาะ
99 ปาด
99พี่น้องบอกแล้วปูบอกว่าเลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
อืม
เลขเบิ้ลอีหลี
มันมาเหมือนกันเลยบาน นี่เก้าสองตัวอีหลี
92 9โอ้พี่น้องเอ้ย
มันมาเบิ้ลกับเบิ้ลนี่หรือจะว่า
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6 หลักค่ะ
แต่ว่าข่อยเห็นว่าข่อยเขียนก่อน
อยู่ในที่รองรับเรียบร้อย
92เห็นบอกว่าเลขมันมาเก้า
อืม
แล้วนะคะ
แล้วนั่น
เออเก้ามาแล้วเนาะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
โอ้ย 99พี่น้องเอ้ย
ไปรองรับหมายเลขจากท่านประธาน
ก็เลขติดเก้ามาเก้า
อืม
กรรมการค่ะ
โอ
เอา
้
เนี่ยเอา92
ปูนี่ก็ได้
เออ88อันมื้อนั้น
จำได้บ่ที่คนว่าข่อยฝัน
อืม
ข่อยได้ว่ามัน อัน500,000
ป้าดตัวพี่น้องเอ้ย
ทะเบียนรถที่อยู่โน่นขี้กิ่งนะ
ก็เลย
เห็นบ่เพิ่นเจ้าของหน้าเพิ่นว่า
ว่าจะเอา
มันขึ้นมันลงอยู่น่ะ
โอ้ยข่อยว่า
โอ้
โอ
ยพี่น้องเอ้ย99ว่าสัตว์ปูบอกว่าแล้วบอกว่าเลขสิเบิ้ลสิเบิ้ล
้
เบิ้ลได้ก็สิเป็นได้แต่88
อืม
99
อืม
โอ้
ปาดโทษปาดโทษ
เอาพี่น้องไผโศกไผหมาแน่นอน99ว่าสั้น
ฮะ เก้าเก้าเออ เก้าเก้า เก้าเก้า เก้าเก้า
99
มึงดูเก้าสองตัวนะ
ปูว่าเลขเบิ้ลเลขเบิ้ล
ว่าหกหกเนี่ยเขาซื้อ
เออ
มันออก99
มือนั่นเนาะของหกนั่นมันว่าเก้าเก้าอยู่นี่วู้
มันออกก็ตีว่าเอามันกลับหัวลงเด้ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ออกไปแล้วดิ
ตื่นเหมือนว่าเสียงหยังรอบแบบนี้
เสียงเก้าเก้านี่นะเสียงเก้าเก้านี่นะ
นอนอยู่ใส่นอกก็ตื่นขึ้นลืมข้าว
ประธานกรรมการครบทั้ง6 รูปแล้ว
โอ้
ท่านประธานกรรมการ
เลขล่างว่าเก้าเก้า
ใส่
ครับ
และอุปกรณ์ออก
โอ้ย
ถ้าจะเบิ้ลเบิ้ลมาล่าง
เอามาได้66
เพิ่นก็เอามาให้เมืองมันลอตเตอรี่
แมนเอาไป11ใบพุ่นน่ะ66
66เด้
เหมาแม่นอีหลีอ่ะหกหกมันออกเก้าเก้ามันกลับหัว
โอ้
พลิกขึ้นได้บ่ล่ะหัว
เดี๋ยว
เก้าสองตัว
อันนั้น
ปูให้ 92พี่น้อง
รางวัลออกเรื่องของตับเจ้าว่ามันจะออก ไปก่อนเลย 92ล่างว่า
อืม ล่างพร้อมเนาะ
โอ้ยมันเหลือใจมัน
โอ้ยบังน้อยเดียว
นะ
เออ
ซื้อละก็มาอีก
เออเอารางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
เอาอาจแตกสามตัวแล้วพี่น้อง โชคหมันบ่เนาะเก้าเก้าว่าสั้น
เออ
ตัวไหนเนี่ย
แต่ว่า66นี่มีคนลงเยอะเลยนะ
ต่อไปนะคะท่าน
มีคนหยิบเยอะเลยวันนั้นน่ะกวาดลอตเตอรี่น่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะได้เกียรติจาก
ปูบอกว่า เลขสิเบิ้ล
นางนฤณีด่าน
เลขจะมาเบิ้ล
ประธานผู้พิพากษา
เนาะ
ศาลเยาวชนและครอบครัว
เลขล่างเก้าเก้าเด้
หนีใจ
จังหวัด
เก้าเก้า
หนีน้อยเดียวพี่น้องปูให้92
ยา จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยาง
อืม
เนาะ
ต้องหกกับสี่
หมายเลขประจำหลัก
อืม
สี่เขียนชื่ออยู่นี่
ขึ้นมา ครั้งละหนึ่งหลักค่ะ
โอ้ผู้ใดถือแน่นอนพี่น้อง
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะ
6644
เออ 66 นี่เขาเจ้าหยิบหลายเลยมื้อนั้นลอตเตอรี่น่ะ
เสี่ยงลูกบอลหมายเลข หลักก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
มือ
ปูให้92พี่น้อง
อืม
ว่าที่ว่าเมื่อนั้นของ
มี
เนาะ
ว่ากับเพิ่นอยู่
เพิ่นออก99ซะ
อืม
เสียดายว่าแต่92นี่บ่ได้ซื้อน้ำมูว่าซั่นเลย
โอ้
มาแล้วค่ะ
เอา มาแล้วรางวัลที่หนึ่งครับ
ได้หมายเลข2 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะ
อืม 6699 เอาบรรยากาศรุ่น
พลตำรวจตรีหญิง
ซื้อ 29
สลาก
วรภา
ก็ซื้อ
น้ำกัน
ศิริรักษ์ค่ะ
99 นำเนาะมันต้องซื้อ
รองผู้บัญชาการสำนักงานงบประมาณการเงิน
เอาไผโศกไผมาในพี่น้องผู้ใดหันหัวขึ้นแน่6699
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
92ผู้ใดซื้อ 92ตัวเนี่ย
โอ้ยบ่ใบ
แรกค่ะ
มีใบเด้บ่ได้มาบ่
ไม่น่ะ ฮะ ฮะ
ใบมีเด้66
66
โอ้ย
เนี่ย
เพราะว่า ตัดทิม แปดตัดทิมเพราะว่าน่ะเอาแต่เก้ากับสอง
นี่คือนะ
บอกให้น้องวิ่งตัดวิ่งทันบอกวิ่งเก้าตัว
เอาหลุดไปไหนก็ได้เอา
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เดียวเด้อ
นี่เบิดเลยไม่มี
บนล่างบ่เอ้ยบนล่าง
หนึ่งมาแล้วครับผม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วรางวัลที่หนึ่งมาแล้วครับ
อืม
ล่าง99
087 907
907
907
8 7
หือ
เก้าบนเก้าล่างเลยเนาะ
907 ไฟแล้วนะคะ
9 บน 9ล่างพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่ง
บ่มีจัก
งวดวันที่1 เมษายน
907
907
โอ
2566 เลขที่อ้อก
ย 907มาได้ลำบากนี่เนาะ
087 907 โดที่รางวัลที่
โอ
1 ค่ะ
907
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่
907 พี่น้อง
1 จำนวน
เนาะ
มาแต่เลข
2
ล่าง
เก้า
รางวัล
99ครับ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
พี่น้องเนาะ มีโชคมีหมานบ่เนาะใครมีโชคบ้างครับผมเนาะคอมเมนต์เข้ามาให้ดูหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะเอาสำนักที่เพิ่นเข้า เซียนที่เพิ่นเข้าครับผมเนาะ เจ้านี้เข้าทุกงวดเด้องวดที่ผ่านมาก็เข้า73ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์วิระครับผมงวดนี้เข้าอีกแล้ว ครับผมงวดนี้เข้าอีกแล้วก็คือ07ครับ เพิ่นให้97 07งวดที่แล้วก็เข้าด้วยสำหรับอาจารย์วิระครับผมถือว่า
งวดที่แล้วก็73ตรงๆ ฝากติดตามไว้
เลขเพิ่นดีอยู่พี่น้องเข้าอยู่งวดนี้ก็เข้าอีกแล้ว เนาะงวดที่ผ่านมาก็73เข้าตรงๆเนาะสำหรับงวดประจำวันที่16เมษายนรอติดตาม เนาะงวดนี้เข้าอีกแล้วครับผม เนาะเพิ่นให้ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลย พี่น้องเกิดมันแตก3ตัว เนาะ เพิ่นให้ลักร้อยมาอยู่พี่น้องเห็นบ่นี่
โอ้มี 7
ทั้ง 7ทั้ง8ทั้ง9เนาะเพิ่นจะเพิ่นเลือกเอา7เพิ่นบอกว่าผู้ใดมัก8ก็เอา8ใส่ผู้ใดมัก9ก็เอา9ใส่
ค่ะ
เนาะพี่น้อง เนาะแต่ว่าซับไปซับมานี่ดีเนาะ ถือว่ามีเห็นเนาะพี่น้อง
เซียนบุรีรัมย์เลขวิ่งก็เข้าอยู่นะ9 ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ พี่น้องอันนี้ปูกุดใหญ่ เนาะปูกุดใหญ่งวดที่แล้วก็เข้า เนาะพี่น้องงวดที่แล้วก็เข้า73ทั้งบนทั้งล่างงวดก่อนหน้านั้นก็เข้า3ตัว เนาะ งวดนี้ก็เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้วพี่น้องปูกุดใหญ่ครับ เนาะ เข้า3ตัวอีกแล้ว
เลขวิ่งเพิ่น
เนาะ นี่ครับ เซียนสุรินทร์
เลขวิ่ง
สุรินทร์เพิ่นจับคู่ให้พี่น้อง407
เลขวิ่งบ่หลุดจักเทื่อ
เนาะ 047แตก07ได้พี่น้องเพิ่นวิ่ง0เนาะ สำหรับ
เซียนสุรินทร์
เซียนสุรินทร์ครับ เนาะก็มีให้เห็นอยู่ เอาก็ตามต่อครับงวดต่อไป เซียนบุรีรัมย์
เลขตัวเดียว
ครับผม
เป็นเด่นเก่าทั้งบนทั้งล่าง
เก่าเพิ่นให้7เก่าเกือบเนาะถ้าเอาศูนย์มาใส่กันมันอาญะเคลื่อนละพี่น้อง
ค่ะ
มาเอากดติดตามงวดต่อไปได้อพี่น้องเด้อ
ให้รอเลขวิ่งตัวเดียวเซียนบุรีรัมย์ก่อนติดตามไป
ครับผม เอาตามนั่นแหละพี่น้องสำหรับปูคุณไงเนาะเข่า3ตัวอีกแล้ว ก้อนนั้นนั่นก็เข่า3ตัวคือกัน
ค่ะ
เนาะถือว่าเป็นสูตรโบราณ เดินดีพร้อม
ค่ะ
เนาะ วันนี้แตกอีกแล้ว เนาะที่ไปก็นั่นครับผมเนาะ ที่จะมาเราสู่ฟัง สำหรับแนวทาง ปู่ฤาษีครับเนาะ ให้มาจังสีละพี่น้อง เนาะให้มาจังสีเด้อ เนาะ ก็ให้92ไว้โค้งสุดท้ายก็92ที่เอาครับผมเนาะสำหรับปู่ฤาษีวังจอกดอกพี่น้อง เนาะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับผมเนาะปู่เคยว่าไว้เลขนี้มีโอกาสเบิ้ล งวดนี้เบิ้ลงวดหน้าก็สิเบิ้ลคือกัน เนาะปู่ว่าเอาสิเลยพี่น้องงวดประจำวันที่1เมษาเบิ้ล งวดวันที่16เมษาก็เบิ้ลอีก ปู่เคยว่าไว้เนาะปู่ให้ต้องงวดเป็นสี่พี่น้องเนาะแล้วก็มาให้งวดนั้นเนาะ นี่พี่น้อง66เนาะ92ออก99เขียนไว้66แต่ว่ามื้อนั้นวันพระเด้อพี่น้องนี่ปู่เขียนให้เด้อพี่น้อง เนาะ เป็น92ครับผม เอาเสียดายอยู่พี่น้องผู้ใดมีโชคนำบ่ เนาะ ก็ถือว่า ฉิวเฉียด ได้พี่น้องเพราะว่าปู่เพิ่นก็ว่าให้กลับหัวจังซี่ นี่ กลับหัวจังซี่แอดมินก็เลยว่าอ้าวว่ามัน66บ่หรือว่าสิจังไหนครับว่าเป่าเนาะ66 5คนก็ว่า99ผู้มีโชคเพิ่นก็มีอยู่ เด้อพี่น้อง เอาก็ได้เขียนไว้จังซี่ เนาะเอาสำหรับ งวดต่อไป ปู่ก็เรียกว่า มันจะเป่าอีกเช่นเคย สิว่าเป่าอีกเช่นเคยว่าสั่นล่ะพี่น้อง เนาะสำหรับงวดประจำวันที่16เมษายนเดี๋ยวจังไหนจังรอติดตามรับชมรับฟัง ตัวเลขนำกันเอาขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามเนาะรอเบิ่งคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ